กริ่งเจ้าคุณนอ ออกวัดวังกระโจม เนื้อนวะ สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับผมสวัสดีนะฮะผมเอ เอเมืองจันทร์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแบ่งปันความรู้กัน นะครับ ความรู้ ที่มีของแต่ละคนเนี่ยอาจจะดูก็ไม่เหมือนกัน ดู จุดที่มองก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นอะไรที่ผม มีความรู้ในการที่ซื้อขายพระมาเนี่ย จากประสบการณ์เนี่ยเกือบสามสิบปีแล้วนะฮะ ผมจะมาแบ่งกันกัน อันเนี้ยเรียกว่า กิ่งที่กิ่งออกวัดวังกระโจม นครนายก เป็นกิ่งที่ท่านเจ้าคุณนอนะฮะ เจ้าคุณนอเรา นะครับ ได้ ปลุกเสกนะฮะ นั่งปลุกเสกสร้างไว้ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม พระพวกนี้ราคายังไม่สูงเท่าไหร่ เป็นพระดีนะครับ และสวยด้วย ปางดิบน้ำมนต์นะครับ ปางดิบน้ำมนต์ แล้วก็จะบอกว่า พระพวกนี้น่าเก็บพุทธคุณดีนะ ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าสวยแบบเนี้ย ไม่ได้หาเก็บง่าย องค์เนี้ยเป็นเนื้อนวะ เนื้อนวะที่ผมผ่านมือมาหลายๆองค์เนี่ย จะเห็นเป็นเนื้อนวะพายเงิน อย่างองค์เนี้ยเป็นพายเงินเห็นไหมขาวๆทั้งองค์ละเอียดละเอียดนะ เป็นพายเงินแล้วแต่งทั้งองค์ นะครับ แต่งทั้งองค์นะฮะ แต่งทั้งองค์จริงๆนะฮะ พักนะฮะ ศีรษะมือเห็นไหมฮะ หน้าทั้งองค์ แล้วก็อีกอย่างอีกผิวหนึ่งคือผิวดำนวะ เรื่องของผิวดำนวะกับพายเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของราคา นะครับ พายเงินเนี่ยมันถ้าเรื่องซื้อขายแล้วได้ราคามากกว่า นะครับ นะ เพราะว่าคนจะชอบมากกว่านิดนึงพระขาวสะอาด หลังเลขเก้านะฮะ เน้นว่าต้องมีเลขเก้าตัวนี้นะครับ เลขเก้าไทยนะครับ มีเลขเก้าไทยจะใช่ ถ้าไม่มีเลขเก้าเนี่ยจะลำบากหน่อยในการซื้อขายนะครับ องค์เนี้ยมีทั้งแบบตอกเลขและไม่ตอกเลขเห็นไหมฮะ เนี่ยตอกเลข ตอกเลขนะครับ ตอกเลขชัดเจน ก้นจะเว้าๆนิดๆนะ ก้นเว้านิดๆตามหลักสูตร อันนี้หมายเลขหนึ่งหกสาม ถ้าเป็นหนึ่งหกแปดแล้วแหมได้ราคาเลยนะฮะ ก็บอกกันไว้พระพวกนี้ บางทีเดินเจอ นะฮะ นักเล่นทั้งหลายเดิน ตามสนามพระงานประกวดอาจจะเห็นนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองนะไม่ใช่นวะนะฮะ โอ้โห อันนั้น อันนั้นราคาค่อนข้างไม่แพง นะครับ แต่ถ้าเป็นนวะอย่างนี้นะฮะ ราคาดี เนื้อตีขาวๆ แต่ถ้าเป็น นวะดำก็อาจจะถูกลงมาหน่อย ผมยังเน้นว่านวะเนี่ยจะแต่งทุกองค์ผมเห็นผ่านมือมานะ แต่งทุกองค์นะ ที่บัวที่ฐานที่มือพวกนี้ หน้าท่านพระเวสพระศกนะฮะ เลขเก้าก็ยังมีแต่งนะฮะ แต่ถ้าไม่ตอกเลขก็จะถูกลงมา จะถูกลงมา เลขก็จะเป็นเลขเลขอาราบิกนะฮะ นะฮะ ก็นะฮะ ส่วนด้านหลังจะเป็นเก้าเลขเลขเก้าไทย นะฮะ คนที่ชื่นชอบพระกิ่งยุคเก่านี่ปีหนึ่งสามนะครับ ผ่านมาหลายสิบปีนะครับ คนชอบพระกิ่งผมว่าไม่ผิดหวังนะ ถ้าเก็บรุ่นนี้ไว้นะ ครับ และปัจจุบันปลอมผมยังมองว่าเนื้อนวะปลอมยัง ยังห่างยังยัง ยังไม่เหมือนยังไม่เหมือนนะครับยังไม่เหมือนแต่ถ้าเป็นทองเหลืองปลอมเยอะ นะครับแต่ถ้าเป็นนวะเนี่ยงานจะละเอียดกว่าเยอะ งานดีกว่า นะครับ องค์ค่อนข้างใหญ่นิดนึงใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราเทียบเลยดีกว่า เรามาเทียบกันกับเหรียญสิบดีกว่าเราจะรู้แล้วว่าใหญ่ขนาดไหน นะฮะ เห็นไหมฮะถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ยผมว่าองค์เนี่ย ขนาดจะพอๆกับหลวงพ่อชินราชรุ่นอินโดจีนเนี่ยนักเล่นพระจะอาจจะเข้าใจนะฮะเห็นไหม สูสีกันเลยนะครับสูสีกันเลย นะครับแล้วถ้าใครมีสวยๆอย่างนี้เก็บเถอะฮะยังยังยังชั่วโมงนี้เก็บได้ท่านเจ้าคุณนอท่านเป็นพระดีปฏิบัติดีจริง ครับถ้าใครไม่เก็บสนใจจะแบ่งปันให้ผมผมก็รับเช่านะฮะ นะฮะติดต่อมาทางผมนะฮะเหเมืองจันทร์ แล้วก็นิวชนุชลูกชายผมนะครับช่อง YouTube ก็ใช้ชื่อสองพ่อลูก นะครับก็ปัจจุบันก็มีร้านอยู่พันทิพย์งามวงวานนะฮะแล้วก็ เอส ซี สายใต้นะก็แบ่งปันความรู้กันนะฮะมีอะไรติดต่อมาคุยกันนะฮะขอบคุณนะครับ